Action
สวัสดีครับ ผมครูพิมลนะครับ ครูพิมลหรือครูโชค เอ่อเป็นครูสอนดับเพลิงขั้นต้นนะครับ หรือ basic ไฟหรือ Fire Basic ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับเนาะแล้วก็เป็นครูสอนเอ่อฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานประกอบการต่างๆนะครับ ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวิทยากรที่ขึ้นทะเบียนแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในสังกัดของครูเสือนะครับอดีตเป็นตำรวจดับเพลิงนะครับ ครับผม
ครับก็คือผมครูเสือนะครับอาจารย์ผมจะมีคำถามว่าเวลาที่ถ้าในครัวเรือนของเราเนี่ยเวลาที่เอ่อทอดปลาแล้วไฟไหม้กระทะนะครับไฟติดขึ้นไปเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอุณหภูมิที่จุดติดไฟกี่องศาแล้วก็วิธีช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะทำยังไงครับผม
อ๋อครับผมก็สำหรับอุณหภูมิที่จะจุดติดน้ำมันที่กินได้นะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าน้ำมันที่กินได้เนาะ
ครับ
น้ำมันพืชน้ำมันหมูที่เราใช้ประกอบอาหารในในครัวเรือนบ้านเรา
ครับผม
นะครับนะอุณหภูมินะครับผมไม่ขอบอกเป็นตัวเลขกันแล้วกันแต่ประมาณ สี่ห้าร้อย องศาเซลเซียสอะเนาะ
ครับ
ประมาณเนี้ยมันจะทำให้เกิดการสะสมความร้อน
ครับ ครับ
ในตัวของน้ำมัน แล้วก็สามารถลุกติดไฟได้เองนะครับที่เราเรียกว่า
ครับผม
Auto Ignition Switch อะนะครับ
ครับ
สามารถลุกติดไฟนะครับพอลุกติดไฟแล้วเนี่ยถ้าเราขาดความรู้ถ้าเราขาดความรู้เราดับเราดับไฟแบบผิดเพราะว่าถ้าคนส่วนมากหรือประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนเนี่ยไม่ได้ฝึกในเรื่องของการดับไฟเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะอาจจะไปดับผิดวิธีเช่นยกตัวอย่างนะครับดับผิดวิธีเช่นไปเอาน้ำ
ครับ ครับ ครับผมตกใจตกใจต้องใช้น้ำอยู่แล้วฮะ
ใส่ขันตกใจครับ ใช้น้ำสาดเข้าไปครับเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้เกิดลูกไฟใหญ่ขึ้นเพราะน้ำไปทำให้ความร้อนของน้ำมันขยายตัวมันไม่ได้ขยายตัวเฉพาะน้ำมัน
ครับ ครับ
มันทำให้ไฟที่ลุกติดอยู่ขยายตัวด้วย
ครับผม
นะครับออยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เล็กๆไฟจะม้วนมาหาผู้ที่ดับจะเกิดอันตรายนั้นคือท่านอาจจะโดนไฟลวก
ครับ ครับผม
นะครับนะดังนั้นห้ามเด็ดขาดเลยคือต้องจำไว้เลยครับ
ครับ
น้ำมันลุกติดไฟในกระทะ
ครับ
น้ำมันกินได้ห้ามใช้น้ำดับโดยเด็ดขาด
ครับผม
วิธีการดับครับนะครับนะตั้งสติก่อนเนาะการตั้งสติสติจะเกิดได้ต้องหมั่นฝึกนะครับผมขออนุญาตฝากคำนี้ไว้สติจะเกิดได้ต้องหมั่นฝึกนะครับเราตั้งสติปิดแก๊สก่อนครับปิดแก๊สก่อน
ครับผม
นะครับปิดความร้อนที่มันจะไปทำให้
ครับ ตัดความร้อนไว้ก่อน
ตัดความร้อนก่อนนะครับเสร็จแล้วก็หาผ้า
ครับ ครับผม
หรือฝากระทะฝาหม้อ
ครับ
ที่มันคลุมได้พอดีที่มันปิดได้พอดี
ฮะ ครับผม
นะครับถ้าเป็นฝาหม้อหรือฝากระทะก็ต้องพอดี
ครับ
นะครับนะลูกไฟมันยังลุกอยู่นะครับเอาฝากระทะไปครอบไปคลุม
ครับ ครับ
ไฟมันก็จะดับเขาเรียกว่าการดับไฟแบบทำให้อับอากาศ
อ๋อ
ทำให้อับอากาศนะครับนะดับไฟพวกน้ำมันเนี่ยจำไว้เลยครับวิธีการดับคือทำให้มันอับอากาศหรือถ้าพูดภาษาวิชาการตัดออกซิเจนครับ
ครับผม ตัดออกซิเจน
ตัดออกซิเจนนะครับนะ
ครับผม
ถ้าไม่มีฝาหม้อถ้าไม่มีฝากระทะ
ครับ ครับ
ให้ใช้ผ้าหนาๆ
ครับ
ผ้าหนาๆนะครับถ้า ถ้าท่านไม่มั่นใจเอาไปชุบน้ำแต่ชุบน้ำแล้วเนี่ยท่านต้องบิดให้มันมันๆเลย
ครับผม
อย่าให้มันมีน้ำหยดนะครับ แล้วก็เอาไปคลุม
ครับผม ครับ
เอาไปคลุมโดยการคลุมหนีจากตัวเองนะครับ คลุมลักษณะแบบนี้ อย่าคลุมเข้ามาหาตัวเองไม่งั้นเปลวไฟมันจะเข้ามาหาท่านนะครับ
ครับ
นี่คือวิธีการดับไฟนะครับนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวในโอกาสต่อไปครูเสือเขาจะต้องมี
ครับผม ครับผมอันนี้คือ อ๋อ โอเคมี train เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเป็น basic fire ไปแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับครับ
นะครับ ก็สรุปคือถ้าไฟไหม้น้ำมันห้ามเอาน้ำไปดับไฟ
ห้ามใช้น้ำเด็ดขาดครับ
ครับผม คือการการช่วยเหลือเบื้องต้น การดูแลเบื้องต้นก็คือต้องตัดออกซิเจนโดยการเอาฝาหม้อไปปิด
ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วก็ใช้ผ้าผ้าที่ชุบน้ำมันหมาดคลุม
เขาเรียกว่าการตัด ใช่ครับ
โอเคครับผม แล้วการเติมน้ำมันนี้โอเคไหมครับอาจารย์
การเติมน้ำมันการเติมน้ำมันคือทำให้จุดเดือดของมันเนี่ยเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ไฟมันก็จะดับทำได้ครับแต่
ทำได้เหมือนกัน แต่มันร้อนเนาะร้อนนะเคยทำ
ครับผมทำได้เหมือนกันแต่มันร้อนก็คือคนส่วนมากที่ไม่เคยผ่านการฝึกตรงนี้ไม่กล้าเข้าไปเทที่เปลวไฟหรอกครับ
ครับ ครับ ครับผม
นะมันเป็นวิธีที่ทำได้แต่ แต่อาจจะมีอันตรายในระหว่างที่เทมันอาจจะฟุบเข้ามาหาคนเทนะครับนะดังนั้นเราต้องเชี่ยวชาญพอสมควรเราถึงจะดับไฟแบบลักษณะเอาน้ำมันไปเทได้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ
โอเค ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ